การประชุมระดับโลกว่าด้วยการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ จี ดี พี อาร์ อาร์ สองพันยี่สิบสอง ก็ได้จบลงไปแล้วค่ะ นางเมกาวตี สุกโนปุตรี อดีตประธานาธิบดีอินโดนีเซีย ได้ร่วมแถลงปิดประชุมผ่านทางออนไลน์ ผู้เข้าร่วมประชุมจาก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประเทศรวมตัวกันที่บาหลีเพื่อทบทวนความพยายามในการปกป้องชุมชนจากภัยพิบัติด้านสภาพอากาศและมหันตภัยที่เพิ่มขึ้นอย่างมากทั่วโลก องค์การสหประชาชาติระบุว่าเพียง เก้าสิบห้า ประเทศจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศสมาชิก ยู เอ็น มีระบบเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับภัยพิบัติซ้ำซ้อน โดยเฉพาะประเทศในแอฟริกา ประเทศขนาดเล็กบนเกาะ ประเทศรายได้น้อยยังคงขาดแคลนระบบเตือนภัยอย่างมาก แอนโต นิโอกูเตเรส
Rejoins the Paris Agreement.
เลขาธิการสหประชาชาติ
This is good news for the United States and for the world.
เรียกร้องให้ทั่วโลกมี ระบบเตือนภัยพิบัติที่ครอบคลุม
It is a pleasure to mark this occasion with you all.
ทุกคนบนโลก ภายในห้าปี การประชุมครั้งนี้ยังได้ออกวาระบาหลีเพื่อการปรับตัว หรือบาหลี Agenda for Resilience เน้นนำแนวทางความพร้อม การปรับตัว การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง และความเสี่ยงภัยพิบัติ ไปบรรจุในการตัดสินใจของภาครัฐ และสังคมโดยรวม ขณะที่รายงานประเมินสถานการณ์ระดับโลกย้ำแนวทางการฟื้นฟูจากภัยพิบัติที่มีอยู่ในปัจจุบันยังไม่เพียงพอ ย้ำหลายประเทศต้องเร่งพัฒนาระบบเตือนภัย และปรับแนวคิด ล้มแล้วลุกเร็วให้อยู่ในนโยบายและการดำเนินการของประเทศด้วยค่ะ